อันไหนนะนู่นเหรอหมูเด้ง ส่วนเอาไอ้ตัวเร็วน้อยนั่นไง เอาตรงไหนเอาตรงนี้ใช่ไหม
น้องน้องหมูเด้งกำลังมา หมูเด้งกำลังมา อันนี้แม่โจน่าใช่ไหมโจน่า
Hi, can you โอเคนะถือกระเป๋าให้ให้ให้
โอ้หมูเด้ง
เอ้ยหมูเด้งมาแล้ว
นี่
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลิง มันจะมาแย่งของกินเฮ้ยน้องหมูเด้งมาแล้ว
เอ้ ยมาแล้วมาแล้ว
เขามาหาแม่แม่แล้วลูกแม่แม่แม่เขามาเห็นไหม เห็นไหมคะ
น้องหมูเด้งเราอยู่หลัง
นี่อยู่นี่ โอ้คุณแม่
แม่บังมิดเลย
ดูท่านผู้ชมหมูเด้ง
แม่มะลิบังมิดเลย
เอาแม่ไม่ใช่แม่มะลิ
ฮะ
อ๋อหมูเด้งอยู่ข้างหลังลูก
มันชื่อโจน่าโจน่าไม่ใช่เหรอแม่มัน
อะไร แล้วแม่มะลิตัวไหนล่ะ
นี่ไงลูกเห็นไหมเคนเห็นเขาไหม
โอ้หมูเด้งอยู่ด้าน
เด้งเด้งเด้งเห็นจะตูดเด้งเห็นจะตูด อ่า วิ่งไปแล้ว
เคนเห็นหมูเด้งไหมลูก
เดี๋ยวเนี่ย เด้งไปแล้ว
แล้วก็หยุดแล้วก็เด้งแล้วก็หยุด
ซูมไปหน่อยวะ
มันคือมาให้เขามาแล้วเขามาแล้วเอ้ยแก้มสีชมพู
ทำไมยืนแข่งเธออย่างนั้น
อ่ายืนหน่อย
เออน้องหมูเด้ง
เออหันมาแล้วหันมาแล้ว เอ้ยมาแล้
มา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 
วมาแล้วมาแล้ว
แม่มะลิโอ้แม่อะไรนะ
โจนะ
แม่โจน่าแม่มะลิมันคือที่ไหนวะ อ๋อเหรอ
มาถ่ายรูป
อยู่นู่นไง หมูเด้งอยู่นู้นเห็นไหมลูกตัวเล็กๆอ่ะ เบบี
อุ้ย
ตัวหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด
อืม
เห็นเห็นไหมลูกเขาอยู่กับแม่แม่เขาใช่ไหม
มาแล้ว
เขากินข้าวกับแม่เขาใหญ่เลยไหม Can you hold him?
เงียบเงียบเงียบ
Is he standing?
แก้มชมพู
อู้หนูเด้งู
แก้มชมพ เด้ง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 
เห็นไหมคะหนูเห็นไหมหนูยืน
กินกล้วยเงียบ
Can you let him stand on this?
เงียบเงียบเงียบ
Can ยืนตรงนี้ได้ไหมลูก เออ Daddy จะได้ไม่เจ็บ โอเค
โอ้
His skin is better.
น่ารักจังเลย
กับแม่แม่ใช่เขากินข้าวกับแม่
ตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กๆเนี่ยน่ารัก
แม่ค่ะค่ะ
เอามาถ่ายให้น้องนะ
นี่คือเปิดภาพนี่ไง
ถ่ายเนี่ยไป เห็นดิ ก็ไปยืน
เขากินแครอท
ไม่ใช่ หมายถึงถ่ายรูปให้น้อง
มีลูก
เฮ้ยเต้ยกับเอิร์ธหันมาเลยเต้ย
น้อง
เอิร์ธเอิร์ธหันมานี่มันพอดีมันเห็นพอดีเลยเอิร์ธหันมา
แสงแดดเข้าตา
ดูดูดู ดูหูโตนู่นดูมันอ้าปากกินอะไรอ่ะ
อืม
อืม
หมูเด้งคือตัวไหน
พอไหม
หมูเด้งตัวนะตัวเล็ก
พอไหม
แม่ได้หยุดกินกี่โมง แต่ผิวผิวผิวเขาแตก ผมยังเห็นเลย
เห็นนะ
ใช่ผมเห็นผิวแตก
เออ
ตอนแรกเห็นว่าแตกลายมา
แตกแตกอันนั้นผมเห็นอยู่
โอ้ดังกรอบกรอบเลย
แต่ก็อย่างว่าอากาศเย็น
แต่เขาลดลดน้ำมาแล้วเหรอฮะ
หันเรียงมา เต้ยมา
เอาไปด้วย ไป ไปดูอย่างอื่น
เออ
ก็ขึ้นไปดูข้างบนเลย
กรับกรับกรับ
เขาน่ารักจังมากนะคอเขาแบบว่า เป็น
ดู
สามสามชั้นน่ะ
อืม
อุ้ยอันนี้อันนี้น่ารักอ่ะอันนี้ถ่ายภาพนิ่งง่ายเพราะว่า มันตรงๆเลยด้วย
เนี่ย
นิ่ง
เจ้าสอจองคอมมอง
อะไร ฮะ หมดแล้วเหรอ
เออเล่นกันหมด
ไปไป ไปกรับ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 ไป
แป๊บแป๊บ เอาสักเอาสักลูก
ไปแบบนี้
ขออนุญาตค่ะนั่งเคลียร์หมดเวลาแล้วค่ะ
แบบนี้
มุมนี้มุมนี้ยังไม่ได้
โอ้ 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 ตรงนี้ก็สวยนะข้างบน
เนี่ยข้างบนน่ะเห็นชัด
อืม
เออเรียกให้ขึ้นมาถ่าย
น่ารัก ส่องลองกลุ่มของมันมาที่พี่ถ่ายได้
ฮะ
เยอะ
ไม่เป็นไรโอ้ชัดก็ที่บอกมาอะไรตรงติ๊กมาตรงน้ำที่มันมาติ๊กนี่
ไป
ดูกะปิรอบหนึ่งก็ได้
ไปไปดูกะปิไป
ไปนั่งรถเขา